ประวัติความเป็นมาและรายละเอียดของตัวแบบ ในปี คศหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง สแตฟเฟน บีม และคณะได้เขียนหนังสือทางการประเมินออกมาหนึ่งเล่ม หนังสือเล่มนี้เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางในวงการศึกษาของไทย เพราะได้ให้แนวคิดและวิธีการทางการวัดและประเมินผลการศึกษาได้อย่างน่าสนใจและทันสมัย นอกจากนั้น สแตฟเฟน บีม ก็ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับการประเมินและรูปแบบของการประเมินอีกหลายเล่ม จึงเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาทฤษฎีการประเมินจนเป็นที่ยอมรับกันอย่างทั่วไปในปัจจุบันเรียกว่า ซิปโมเดล การประเมินด้านบริบทหรือประเมินเนื้อความ เป็นการศึกษาปัจจัยพื้นฐานที่จะนำไปสู่การพัฒนาเป้าหมายของโครงการ ได้แก่ บริบทสภาพแวดล้อม นโยบาย วิสัยทัศน์ ปัญหา แหล่งทุน สภาพความผันผวนด้านสังคม เศรษฐกิจ และการเมือง ตลอดจนแนวโน้มของการก่อตัวปัญหาที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินโครงการ รูปแบบการประเมินแบบซิป เป็นการประเมินภาพรวมของโครงการตั้งแต่บริบท ปัจจัยป้อน กระบวนการ และผลผลิต โดยใช้วิธีการในการสร้างเกณฑ์และประสิทธิภาพของโครงการทั้งภาพรวมหรือรายปัจจัยเป็นสำคัญ การประเมินปัจจัยป้อน เพื่อค้นหาประสิทธิภาพขององค์ประกอบที่จะนำมาเป็นปัจจัยป้อน ซึ่งในด้านการท่องเที่ยวอาจจะจำแนกเป็นบุคคล สิ่งอำนวยความสะดวก เครื่องมือ อุปกรณ์ ครุภัณฑ์ ศักยภาพทางการบริหาร ซึ่งแต่ละปัจจัยก็ยังจำแนกย่อยๆออกไปอีก เช่น บุคคลอาจจะพิจารณาจากเพศ อายุ มีสถานภาพทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างไร ความพึงพอใจ ความคาดหวัง ทัศนคติ ศักยภาพ ความสามารถ ประสบการณ์ ความรู้ เป็นต้น การประเมินกระบวนการ เป็นการศึกษาต่อจากการประเมินบริบทและปัจจัยป้อน ว่ากระบวนการเป็นไปตามแผนที่วางไว้ เป็นการศึกษาค้นหาข้อบกพร่อง จุดอ่อน หรือจุดแข็งของกระบวนการบริหารจัดการโครงการ ที่จะนำโครงการบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้อย่างมีประสิทธิภาพมากหรือน้อยเพียงใด การประเมินผลผลิต เป็นการตรวจสอบประสิทธิภาพของโครงการ โดยเฉพาะความสอดคล้องระหว่างวัตถุประสงค์กับผลลัพธ์ที่ได้แล้วนำเกณฑ์ที่กำหนดไว้ไปตัดสินเกณฑ์มาตรฐานนั้น อาจจะกำหนดขึ้นเองหรืออาศัยเกณฑ์ที่บุคคลหรือหน่วยงานกำหนดขึ้น รูปแบบการประเมินโครงการ รูปแบบการประเมินแบบซิปโมเดล เป็นการประเมินวัตถุประสงค์และรายละเอียดต่างๆ เพื่อช่วยในการตัดสินใจเกี่ยวกับโครงการและกิจกรรม มีลักษณะเป็นแบบประเมินความก้าวหน้า เพื่อชี้จุดเด่นจุดด้อยของการดำเนินงาน ทั้งในระยะก่อนการดำเนินงาน ระหว่างดำเนินงาน และเมื่อเสร็จสิ้นการดำเนินงาน โดยประเมินในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การประเมินสภาพแวดล้อม ซึ่งจะช่วยในการตัดสินใจเกี่ยวกับการวางแผนในการกำหนดวัตถุประสงค์ สอง การประเมินวิจัยเบื้องต้น เป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับโครงสร้างเพื่อกำหนดรูปแบบของโครงการ สาม การประเมินกระบวนการ เป็นการตัดสินใจในด้านการประยุกต์ใช้เพื่อควบคุมการดำเนินการของโครงการ สี่ การประเมินผลผลิต จะช่วยในการตัดสินใจเพื่อตัดสินและดูผลสำเร็จของโครงการ การประยุกต์ใช้ในโครงการที่จะดำเนินการ รูปแบบการประเมินโครงการกิจกรรม การประเมินโครงการการบริหารวิชาการเยาวชนวิชิตสงครามขับขี่ปลอดภัยรักษาวินัยจราจร โดยใช้รูปแบบการประเมินโครงการซิปโมเดลของสตัฟเฟอร์บีม ดังนี้ ประเมินสภาพแวดล้อม ใช้หลักการ วัตถุประสงค์ของโครงการ เป้าหมายของโครงการ และการเตรียมการภายในโครงการ การประเมินวิจัยเบื้องต้น ใช้บุคลากร วัตถุประสงค์ เครื่องมือเครื่องใช้ และงบประมาณ การประเมินกระบวนการ ใช้การดำเนินโครงการ กิจกรรมการดำเนินงานตามโครงการ และการประเมินผล การประเมินผลผลิต ผลการดำเนินโครงการ กลุ่มเป้าหมายเป็นไปตามวัตถุประสงค์ วิธีการประเมินโครงการกิจกรรม กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวิชิตสงคราม จำนวน สามสิบ คน เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินโครงการ เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินโครงการการบริหารวิชาการเยาวชนวิชิตสงครามขับขี่ปลอดภัยรักษาวินัยจราจร คือแบบประเมินซิปโมเดล มี สี่ ด้าน จำนวน สิบเจ็ด ข้อ ดังนี้ ด้านสภาพแวดล้อม จำนวน สี่ ข้อ ด้านปัจจัยนำเข้า จำนวน สี่ ข้อ ด้านกระบวนการ จำนวน สี่ ข้อ และด้านผลผลิต จำนวน ห้า ข้อ